สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่บ้านดินไสกล้วยเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีผมมีคลิปดีๆมาเสนอ อีกแล้วนะครับเกี่ยวกับการทำโค้งบ้านดินนะครับการก่ออิฐโค้งนะครับ โค้งมันมีหลายรูปแบบนะครับ คือบางคนก็ใช้เทคนิค เอาไม้กระดาษมาดัดโค้ง เออแล้วใช้ไม้ตุ๊กตาตีค้ำบางคนก็เอาไม้ไผ่มาผ่า แล้วก็ดัดโค้งบางครั้งก็ใช้ไม้กระดาษแล้วก็มาตัดตัดไอ้เป็นรูปโค้งตามที่เราต้องการ แต่ผมวันนี้ผมใช้ ยางรถยนต์นะครับ ยางนอกรถยนต์นะ แล้วเรามัน มันคือมันกลมอยู่แล้วเราใช้ครึ่งวงกลมแล้วก็ มาใช้ไม้ต่อตุ๊กตาขึ้นมา ใช้ไม้ตุ๊กตาต่อเสาค้ำยันขึ้นมาครับแล้วก็มาวาง มาวางล้อยางเป็นแบบแล้วเราก็จะก่ออิฐโค้ง ครับคือมันมีหลายรูปแบบแล้วแต่ใครถนัดแบบไหนครับแต่ผมพอดีหาเจอล้อยางพอดีมันจะลงตัวกับ กับไอประตูที่ผมเว้นไว้พอดีเลยครับ เทคนิคการทำโค้งมัน ก็ไม่ยากนะครับ แต่บางครั้งมันเรา มองไม่เห็นนะเราคิดไม่ถึงนะครับ ก้อนบนสุดนะก้อนบนสุดก้อนนี้นะครับ จะอยู่แนวดิ่งนะครับจะอยู่แนวดิ่งเลยนะครับ ก้อนตรงกลางสุดจะอยู่แนวดิ่งนะครับมันถึงจะสวยนะครับมันจะมีเสน่ห์ตรงนี้ครับ กรณีที่เราเซาะร่องแล้วก็ชุยนะครับมันจะมันจะสวยนะครับแต่ถ้ามันมากบประกบตรงนี้ซ้อนสองสองก้อน มันจะไม่สวยนะแต่มันมาเรียงคู่กันสองก้อนมันจะไม่สวย นะครับมันจะต้องออกมาเป็นขี้นะฮะ คืออิฐที่เราก่อทั้งหมดนี้มันจะลงขี้ บนสุดนี้มันจะมีก้อนเดียวอยู่แนวดิ่งแบบนี้ครับ ถึงจะสวยแล้วเราทำยังไงฮะจะทำยังไงถึงให้มันออกแบบมา ก้อนกลางลงแบบนี้พอดีเป๊ะ และช่องไฟนี้มันจะระยะห่างใกล้เคียงกัน ไม่ยากฮะเดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูนะครับ นะครับผมใช้ยางล้อรถแบบนี้นะครับ ครับประการแรกเราหาหาเส้นผ่าศูนย์กลางให้มันเข้ากึ่งกลางพอดีนะครับ นะครับ ใช้ตะปูเกลียวครับ ใช้ตะปูเกลียวเจาะไปหนึ่งตัวนะครับ ตำแหน่งไหนก็ได้ครับ โอเคได้แล้วครับ แล้วก็เชือกฟางนะครับ เชือกฟางมันมามาเกี่ยวตรงหัวตะ นี่ครับจะมาจบตรงที่เดิมนะครับ เท่ากับจุดนี้พับนี้นะ ที่ผมพับเชือกเอาไว้นะครับ นี่นะครับเส้นรอบวงกลมของล้อยางนะครับขนาดนี้นะเราเราพับเข้ากึ่งกลางครับ พับเข้ากึ่งกลางอีกรอบครับ นี่เราได้เราได้เส้น เส้นรอบวงกลมของล้อยางแล้วนะครับพับเข้ากลางนะครับ พับเข้ากลางแล้วก็รีดมา แล้วมาเกี่ยวกับตะปูตัวเดิมนะครับ อ่า มาจบตรงนี้นะครับแล้วเราก็ขีดเอาไว้ ขีดเอาไว้ครับ ฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนที่เรา พับเชือกมันอาจจะ ผิดเพี้ยนได้นะครับ นี่ขีดแรกนะครับ มันใกล้เคียงกันนะฮะห่างกันประมาณห้ามิลนะครับ เราเอาจุดกึ่งกลางแล้วกันกึ่งกลางของห้ามิลประมาณสามมิลนะครับอ่ะ และเราก็ใช้เชือกเส้นเดิมนะครับ เกี่ยวตะปูตัวนี้นะครับ อ่า นะครับตอนนี้เราได้เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อยางแล้วครับ เรียบร้อยครับแบ่งครึ่งแล้วครับ แบ่งครึ่งล้อยางแล้วครับ และเราทำยังไงจะให้ก้อนอิฐก้อนแรกมาอยู่แนวดิ่งครับ จะอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับ จะอยู่ตรงกลางนี้เลยอ่ะ อิฐก้อนหนึ่งนะครับความหนาเขาอยู่ที่ สิบเซนนะครับ อิฐหนึ่งก้อนความหนาอยู่ที่สิบเซนนะครับ ถ้าหดตัวแล้วก็ประมาณเหลือเก้าเซนกว่าๆ เกือบสิบเซนนะ ช่องเผือกที่เราก่ออิฐนะครับประมาณเซนหนึ่ง เราไปที่สิบเอ็ดเซนเลยฮะ ใช้สิบเอ็ดเซนเลยครับ สิบเอ็ดเซนนะครับ อ่าหนึ่งต่อหนึ่งก้อนนะครับสิบเอ็ดเซนต่อหนึ่งก้อนคือในกรณีที่ รวมรวมเผือกแล้วนะครับรวมดินที่เราก่อแล้ว นะครับถัดไม้ไผ่หนึ่งไม้อะไรก็ได้ครับตัดไม้มาหนึ่งหนึ่งอันนะครับ ความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดเซนนะครับสิบเอ็ดเซนนะครับเนี่ยได้ไม้มาแล้ว เราไม้ตัวนี้เราก็แบ่งครึ่งนะ ห้าเซนครึ่งนะครับขีดเอาไว้ที่ห้าเซนครึ่งนะครับ ห้าเซนครึ่งหมายถึงว่าจุดกึ่งกลางเออ จุดกึ่งกลางของล้อยางครับห้าเซนครึ่ง นะครับ ตอนนี้เราได้ตำแหน่งมาแล้วจุด เอาขีดไว้เลย เนี่ยเราเอาขีดนี้นะครับ ขีดนี้นะครับที่เราขีดกึ่งกลางของไม้อันนี้นะฮะ ให้ตรงกับตะปูตัวนี้เลยครับ อ่าแล้วเรามาขีดที่ล้อยาง อ่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับเราได้ก้อนแรกมาแล้วนะครับ อันนี้คือก้อนแรกรวม รวมดินก่อนนะครับคือรวมเผือกนะครับ ก้อนแรก ปั๊บ ก้อนที่สองเราวัดต่อไปเลยฮะจากนี้นะฮะ วัดต่อไปไปเลยนะครับอ่านี่ก้อนที่สอง อ่า ก้อนที่สาม โอเคครับตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสิบสามก้อนนะครับ ฝั่งนี้หกฝั่งนี้หกนะครับแล้วก็ตรงกลางก้อนหนึ่งเอออันนี้คือแนวดิ่ง ตอนที่เราก่อนะครับ มันจะมีดินนะฮะเพื่อนโคลนนะขีดนี้มันจะหายลบเลือนไปได้นะครับตอนที่เราก่อเราก็เลยใช้ตะปูเกลียวนะครับ ใช้ตะปูเกลียวครับเจาะไปเลยนะครับ ก้อนแรกกึ่งกลางนะครับ อยู่จุดศูนย์กลางเลยนะครับศูนย์กลางที่เราไปผ่าแบ่งครึ่งเมื่อกี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเมื่อกี้ครับและมันจะอยู่อยู่จุดศูนย์กลางเลยครับก้อนแรกจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย แล้วเราก็ ฝังตะปูเกลียวไปเรื่อยๆครับจนจบฝั่งนี้ฝั่งนี้สองด้าน อันนี้เป็นล้อที่ทำขึ้นมาเพื่อสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับของผมผมติดตั้งไว้เสร็จแล้วนะครับคือล้อที่เราใช้จริงๆในการทำงานผมติดตั้งไว้เสร็จแล้วอันนี้สาธิตให้เพื่อนๆดู นะครับรูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันเลยนะฮะ อันนี้ผมยกขึ้นไว้ผมตีตุ๊กตาไว้เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อรองรับอันนี้ผมทำไว้นานแล้ว หลายเดือนแล้วครับเริ่มผุแล้ว ยังรับน้ำหนักได้อยู่เดี๋ยวผมสาธิตให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราใช้ดิ่งนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงล้อนะครับ นะครับหน้างานจะออกมาอย่างนี้นะครับ คือเราวางไม้ตุ๊กตาสี่เสานะ วางไม้ตุ๊กตาสี่เสาแล้วเราก็ตอกครับ ตอกตัวนี้เพื่อที่จะรับล้อยางครับ อ่าตอกตัวนี้เพื่อรับล้อยางครับ ตอกคานเสร็จนะครับและเรารับ เอาไม้ตัวนี้ซ้ายขวาอีกอันหนึ่งแล้วเอาล้อยางมาวางครับวางเพื่อหาตำแหน่งครับตอนนี้ ตัวนี้เรายังไม่ได้ตอกตะปูนะครับอันนี้เราตอกตะปูไว้แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ตอกตะปูครับก็วางล้อยางเพื่อหาตำแหน่ง หาตำแหน่งนะครับด้านล่างของผมมันแปดสิบสี่เซนนะฮะ แปดสิบสี่เซนล้อยางตัวนี้แปดสิบเซนนะครับมันมีส่วนต่างสี่เซนนะข้างละสองเซนเออส่วนต่างข้างละสองเซนทำไงส่วนต่างตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยเราดิ่งให้เข้าจุดศูนย์กลางครับ จุดศูนย์กลางที่เราหาเมื่อกี้แบ่งครึ่งของล้อล้อยางมานะครับเราแบ่งครึ่งล้อยางมาเนี่ยคือจุดศูนย์กลาง อ่าแล้วเรา ดิ่งบนสุดให้ได้กับล่างสุดครับข้างล่างเราก็ขีดเชือกขีดเส้นไว้ฮะ ตัวนี้แปดสิบสี่เซนแบ่งครึ่งนะครับสี่สิบสองเซนนะครับ สี่สิบสองเซนนะแล้วเราดิ่งบนสุดนะครับ กับล่างสุดนี้อยู่แนวเดียวกันครับเนี่ยครับตรงนี้ เส้นจะตรงกับแนวดิ่งพอดีครับกับเชือกแนวดิ่งพอดีครับ และไอ ด้านบนนี้คือที่เราผ่าศูนย์กลางมาเส้นผ่าศูนย์กลางล้อยางมาแล้วเราหาตัวนี้ครับ หา ไอแนวดิ่งที่ผ่าศูนย์กลางส่วนล่างของล้อยางครับให้มันตรงกับเชือกครับ เนี่ยฮะ ตอนที่เราวางใหม่ๆเราก็วางแล้วขยับไปขยับมาฮะให้มันได้ ขยับรอรถให้มันได้ตำแหน่งเออแต่ข้างบนนู้น อยู่ตำแหน่งเดิม ตรงกลางนี้ เข้าตำแหน่งเชือกเส้นที่เราขีดเอาไว้เข้าตำแหน่งเชือก ข้างล่างเนี้ยเข้าตำแหน่งที่เราขีดเอาไว้กึ่งกลางของ ของประตูก็คือโอเคครับทุกอย่างได้แนวดิ่งหมดเลยครับ ในกรณีที่เรามีประตูกว้างกว่านี้ได้นะครับ สมมุติว่าใช้เม็ดหนึ่งเม็ดยี่สิบก็ได้ครับ ข้างบนแค่แปดสิบเซนก็ได้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าสมมติว่าเราจะให้ขึ้นไปอย่างนี้ครับ ให้เอียง slope ขึ้นแบบนี้ได้ครับ ข้างบนนี่คือแปดสิบเซน แล้วก็เรา สมมติว่าแปดสิบเซนข้างล่างหนึ่งเมตรนะครับ ส่วนต่างตรงนี้ข้างละสิบเซนมันเราจะปล่อยให้มันเอียงครับ เออเราก็ เราก็ อ่าก่ออิฐให้เอียงแบบนี้เลยครับ ทำยังไงครับให้ได้ก่อ จะทำยังไงครับก่ออิฐให้เอียงแบบนี้เรามาดูกันนะครับวิธี นี่ครับพอได้ล้อยางตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ ล้อยางตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว ตะปูเรายิงมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับตะปูเกลียวตัวสุดท้ายครับ นะครับเราตอกตัวสุดท้ายแล้วก็ดึงเชือกไปข้างล่างครับ ริมล่างสุดเลยนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับสมมติว่าความลาดเอียงตรงนี้ ส่วนต่างตรงนี้อยู่ที่ สิบเซนข้างละสิบเซนนะตอนที่เราก่ออิฐขึ้นไปเอาเอาเชือกตัวนี้เป็นหลักครับอ่าเอาเชือกตัวนี้เป็นครูอะตัวนี้เป็นหลักครับห่างไว้สักสองมิลสามมิลก็ได้อย่าให้ดันอย่าให้ดันไปดันเชือกครับแล้วก่ออิฐขึ้นมานะครับ มันจะเป็น คือความลาดเอียงมันจะเท่ากันทั้งสองข้างครับเพราะว่าล้อยาง ล้อยางที่เราวางเอาไว้มันอยู่จุดศูนย์กลางแล้วครับมันได้ทำตำแหน่งที่ต้องการแล้วครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะก่อโค้งนะครับ เราต้องหา ระดับก้อนล่างสุดนะครับก้อนแถวล่างสุดของส่วนโค้งนะฮะให้อยู่ระดับเดียวกันนะครับเพราะแน่นอนครับตอนที่เราก่อผนังครับสองข้างนี้อาจจะไม่เท่ากันครับเราต้องไล่ระดับให้อยู่ระดับเดียวกันก่อนนะครับถึงจะก่อถึงจะก่อโค้งได้นะครับ ไม่งั้นงานมันจะออกมาไม่สวยมันจะเบี้ยวฮะเพราะว่าจุดเริ่มต้นมันไม่ไม่ไม่เสมอกันนะครับ เนี่ยครับของผมได้ระดับเดียวกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะก่อไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนที่เราก่อนะครับต้องให้ก้อนอิฐนะครับ ก้อนอิฐวงในนะครับประชิดกับล้อล้อยางนี้ตลอดเลยครับ ประชิดกับแบบทุกครั้งนะครับ นะครับต้องให้ประชิดทั้งก้อนแบบนี้เลยครับหน้างานมันจะออกมาสวยครับนี่ครับแล้วก็ตำแหน่งที่เราหาไว้ครับ จะรักษาตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับตะปูครับ เดี๋ยวก้อนต่อไปก็มาตรงนี้ไปเรื่อยๆก้อนกลางก็อยู่ตรงนี้เหลือห้าก้อนก็จบแล้วนะครับเราดูว่าตอนที่เราออกแบบตรงนี้มันแค่ประมาณหนึ่งเซนนะครับ บางคนคิดว่ามันน้อยไปหรือเปล่าหนึ่งเซนครับ วงในหนึ่งเซนก็จริงนะครับ แต่วงนอกนี่ประมาณ เรามาดูวงนอกกันประมาณห้าเซนนะ ประมาณห้าหกเซนนะครับ วงนอกเนี่ย เนี่ยครับเห็นไหม วงนอกมันมันมันจะกว้างครับ แต่หน้างานจะออกมาสวยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เหลือเดินทางมาถึงก้อนสุดท้ายแล้วนะครับ ก้อนบนสุดแล้วที่เราแบบไว้นะครับ มาดูครับว่าจะลงตัวหรือเปล่าครับ โอเคนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับโค้งประตูนะครับ โค้งประตูทางเข้าหลังบ้านนะครับ นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะสวยไหมครับ ทุกครั้งนะครับที่เราทำซุ้มโค้งแบบนี้นะครับ แบบนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับ จะอยู่กึ่งกลางของผนังนะครับ ของผมนี่เกิดความผิดพลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าจะทำแค่ ครึ่งก้อนนะครับ แค่ยี่สิบเซนนะครับ ตอนแรกว่าจะทำแค่ครึ่งก้อน คิดไปคิดมาเออพอวางแนวนี้ เสริมแนวนี้ออกมาก็เลยทำเต็มก้อนไปเลยครับ แต่ขี้เกียจจะย้ายแล้วครับขี้เกียจจะย้ายแบบแล้ว ก็เลยวางไว้ที่เดิมแต่ก็โอเคครับ ไม่ใช่อุปสรรคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube เอ พี Shop พัทลุงนะครับ บ้านดินไสกล้วยนะครับ เรา จะสาธิตให้เพื่อนๆดูทุกขั้นตอนกันเลยนะครับ โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ